3 4อรุณสวัสดิ์ครับ สวัสดีตอนเช้าของวันฝนตก <laughs> วันนี้นะครับ วันนี้ลุงธีก็มาวิ่งที่อ่างเก็บน้ำห้วยโทงเช่นเคยนะครับ หลังจากวิ่งเสร็จแล้วนะครับ วิ่งเสร็จพอดีเลยครับ วิ่งได้วันนี้ 6 กิโลนะครับ แล้วก็มานั่งนะครับ มานั่งพักผ่อนอยู่ที่ศาลานะครับ ที่ศาลาที่บริเวณอ่างเก็บน้ำนี่แหละครับ สักพักก็เกิดฝนตกนะครับ ก็เลยติดฝนอยู่ที่ศาลาแห่งนี้นะครับ ตกมาได้ก็ประมาณสักก็เกือบชั่วโมงแล้วล่ะครับเพื่อนๆ <laughs> ตอนแรกคิดว่าจะตกไม่นาน <laughs> ก็เลยไม่มีอะไรทำ <laughs> ก็เลยต้องหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปนะฮะ <laughs> เป็นการทักทายเพื่อนๆกันแล้วกันนะครับสำหรับต้นมะม่วงที่ลุงธีกำลังซูมมาให้เห็นนี่นะฮะ เป็นต้นมะม่วงในดวงใจของลุงธี เพราะว่าอะไร <laughs> ทุกๆหน้าร้อนนะฮะ ลุงธีก็จะได้มาเก็บนะครับ ตอนเช้า ทุกๆเช้าของหน้าร้อนเมื่อตื่นเช้ามา ก็จะได้มาเก็บมะม่วงสุกที่มันหล่น <laughs> ได้อยู่ได้กินก็เพราะต้นมะม่วงต้นนี้นะครับ มาหลายปีแล้วครับเพื่อนๆนะครับ วันหนึ่งก็เช้าหนึ่งก็ได้ประมาณสัก 4-5 ลูก 4-5 ลูกประมาณนี้แหละครับ ก็ถือว่าเป็นมะม่วงในดวงใจของลุงธีนะครับ แต่ตอนนี้ก็อากาศก็เย็นนะฮะ มีลมด้วย ฝนตกที่ห้วยโทง มีลมด้วยนะครับ จากการพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยา ก็ได้เตือนล่วงหน้าแล้วล่ะครับว่า ช่วงวันที่ 16 ถึง 18 เดือนเมษายนนะฮะ ปี 2565 นี้ จะมีพายุฤดูร้อนนะครับ จะมีพายุฤดูร้อน พัดนะครับ เข้ามาที่ช่วงภาคอีสานกับภาคเหนือก่อนนะครับ แล้วก็จะครอบคลุมทั้งประเทศนะฮะ ก็เป็นไปตามที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์ไว้ถูกเพ้งเลยครับ <laughs> ยินดีด้วยนะครับ ที่พยากรณ์ได้ถูกต้อง และก็สำหรับลุงธีก็ขอแสดงความยินดีกับตัวเองด้วย ที่หน้าร้อนนะครับ หน้าแล้งนี้ ช่วงวันสองวันนี้ก็ไม่ต้องไปรดน้ำต้นไม้นะครับ เพราะว่าเมื่อวานฝนก็ตกนะครับ ตกหนักด้วยที่บ้านลุงธีนะครับ แล้ววันนี้เช้านี้ก็ซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ ครับทักทายกันแค่นี้ครับเพื่อนครับให้ดูบรรยากาศรอบอ่างเก็บน้ำห้วยโทงครับ นะครับ เย็นชุ่มฉ่ำครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้เช้านี้ก็บ๊ายบายครับเพื่อนๆสวัสดีครับ